เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้กลับมาอยู่ผมมีพุชชี่กันอีกเช่นเคยนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะช่วงนี้ก็มีติดทั้งแข่งเกมแล้วก็ติด live stream ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามก็ไปกดใน Facebook นะแฟนเพจ imochy Description ได้นะครับต้องมาเล่าอย่างนี้ก่อนว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับระหว่างตัว macbook นะครับชิป เอ็ม วัน แล้วก็ตัว iPad นะครับชิป เอ็ม วัน เนี่ยตัวไหนเนี่ยมันน่าใช้น่าเล่นนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะก็หลายๆคนก็อาจจะทราบข่าวแล้วแหละนะครับว่า iPad เนี่ยออกตัว iPad Pro นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวชิป เอ็ม วัน มาซึ่งมันก็มีหลายๆนิยามที่บอกว่ามันทำงานได้เทียบเท่ากับ macbook เลยนะครับจริงหรือเปล่านะครับมันจะมาแทน macbook ได้จริงๆหรอนะครับอย่างส่วนตัวผมผมใช้ macbook ในการทำงานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับส่วน iPad เนี่ยนะครับผมก็ได้เล่นนะครับแทบจะเกือบทุกวันนะฮะไปแย่งเพื่อนเล่นก็ได้ดูทั้งข้อดีข้อเสียของสองฝั่งนี้นะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะแต่ว่าต้องตอบคอมเมนต์หนึ่งก่อนนะครับก็มีคนคอมเมนต์ในในช่องนะครับซึ่งนานมาแล้วผมไม่ได้พูดเนาะว่าพี่ครับพูดเอาแบบแต่เนื้อเนื้อเลยได้ไหมน้ำน้ำเนี่ยไม่ต้องพูดนะมันดูยาวไปนะครับคือต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าน้องอาจจะเข้าใจผิดว่าช่องนี้มันอาจจะเป็นช่องรีวิว ไอ ที นะครับซึ่งมันไม่ใช่นะครับช่องนี้ไม่ได้เป็นช่องรีวิวนะครับเป็นช่องไลฟ์สไตล์นะครับก็คลิปทุกคลิปที่ทำออกมาเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมอยากทำนะครับแล้วก็ในคลิปนั้นก็จะสอดแทรกความคิดเห็นแล้วก็ความเป็นสไตล์ของตัวผมเข้าไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ทำความเข้าใจใหม่นะครับว่าเออช่องนี้มันไม่ได้เป็นช่องที่เฮ้ยเปิดมารีวิวข้อดีข้อเสียปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยมีแต่เนื้อมีแต่เนื้อไม่ใช่นะครับคือผมอยากให้คนที่ติดตามคนที่รับชมเนี่ยคือโตไปพร้อมกันนะครับว่าเออในแต่ละปีเนี่ยมันมีอะไรอัปเดตแล้วก็ในคลิปที่ผมทำลงมาเนี่ยผมไปเจออะไรบ้างนะครับมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็มาแชร์กันนะครับแต่ว่าคือผมก็ไม่ได้ว่าน้องเขานะครับก็คือก็ดีแล้วนะครับคือที่ที่น้องเขาพูดแบบนั้นแต่ว่าเราก็จะชี้แนะว่าเออช่องเราเป็นอย่างนี้นะไลฟ์สไตล์เราเป็นอย่างนี้นะครับโอเคผมทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูอยู่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเออช่องเราเป็นแบบนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปเริ่มเรื่องจากว่าทำไมถึงทำคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะฮะคือมันสืบเนื่องมาจากว่ามันมีเริ่มจากคนใกล้ตัวผมเนี่ยนะครับเพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยนะครับก็ทักเข้ามาถามว่าเฮ้ยพี่ซ้งจะซื้อ iPad เนี่ยหรือว่าจะซื้อ macbook ดีเพราะว่าราคาเนี่ยมันใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของชิปประมวลผลเนี่ยมันก็เป็นชิปตัวเดียวกันเนาะเป็น เอ็ม วัน เหมือนกันนะครับเลือกตัวไหนดีนะครับก็จะมีในหลายๆเคสไม่ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่จะไปเรียนต่อมหาลัยหรือว่าเด็กนักเรียนนะครับที่จะไปเรียนออนไลน์หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์รับงานนะครับคือมีทุกวัยจริงๆนะครับที่ทักเข้ามาถามผมซึ่งผมก็จะรวมตอบในคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ขี้เกียจตอบในทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook แล้วแหละนะครับว่ามันบอกไม่ได้นะครับคุณบอกไม่ได้ว่าคุณจะต้องตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยนะครับคนที่จะรู้ตัวเองดีก็คือตัวเรานะครับว่าเราเนี่ยใช้งานอะไรแบบไหนแต่ผมจะชี้แนะแบบนี้ดีกว่านะครับว่านิยามที่เขากำลังพูดกันว่า iPad เนี่ยจะมาแทน macbook ได้เนี่ยนะครับอันนี้คือผมขอค้านว่าไม่เป็นจริงนะครับอันนี้แล้วแต่นานาจิตตังของแต่ละคนนะครับแต่ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า macbook เนี่ยนะครับระบบปฏิบัติการเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนแล็ปท็อปนะครับส่วน iPad เนี่ยมันก็เป็นแท็บเล็ตนะครับซึ่งมันก็จะมีห หลาย ๆ อย่างที่ iPad จะไม่สามารถทำได้เร็วเท่านะครับ อาจจะทำได้แต่จะไม่ทำได้เร็วเท่า macbook นะครับอ่าอย่างเช่นง่าย ๆ เลยในเรื่องของการพิมพ์เอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint Excel หรือว่าการจะเป็นพิมพ์พวกสัญญงสัญญาเช่าคอนโดนะครับ ซึ่งอันนี้คือผมกำลังใช้งานอยู่นะครับ ก็เลยเห็นข้อแตกต่างว่าถ้าเป็น iPad เนี่ย เราจะต้องเข้าที่เบราว์เซอร์ใน Safari ใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาเข้าอะไรเงี้ยนะครับแท็บแล้วก็การพงการพิมพ์อะไรเงี้ย มันจะเล็กมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเบราว์เซอร์ที่อยู่บนแท็บเล็ตเนี่ย มันก็จะต่างกับเบราว์เซอร์ที่อยู่ใน macbook นะครับในในโน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยใครที่ได้ใช้งานในเรื่องของการพิมพ์เอกสารอะไรเงี้ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญสัญญา paper อะไรเงี้ยนะครับ ยังไง macbook ก็ยังตอบโจทย์อยู่ดีด้วยความที่มันเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ แน่นอนอ่ะคือ หนึ่ง คุณได้ในเรื่องของของขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับสองก็คือว่าคุณจะได้แป้นพิมพ์ที่พิมพ์ง่ายกว่านะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อ iPad เนี่ยนะครับ คุณจะต้องไปซื้อคีย์บอร์ดเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งราคามันก็จะเกินงบของ macbook ไปใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราเอาราคาที่ขายออกจากศูนย์เลยไม่ต้องไม่ต้องนับ accessory เพิ่มเนี่ยนะครับ ตัว macbook เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์กว่า ถูกปะอ่าด้วยความที่ หนึ่ง แบตเตอรี่ใหญ่กว่าด้วยนะครับ หน้าจอใหญ่กว่า คีย์บอร์ดที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการอะไรหลายอย่างที่มันเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ มันก็สามารถทำให้การทำงานเรื่องเอกสารนะครับ พิมพ์ Word นะครับ PowerPoint Excel เนี่ยยังไงก็ทำได้ดีกว่า และก็รวดเร็วกว่าในส่วนของ iPad มาก ๆ นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะพูดดักไว้ก่อนสำหรับคนที่ใช้ iPad จน turn pro เป็น professional แล้วว่าพี่ผมเนี่ยใช้แบบโห iPad คล่องมากนะครับ PowerPoint Excel Word คล่องมาก โอ้โหทำได้เทียบเท่ากับคนที่ใช้คอมเลย คือต้องบอกงี้ว่าสำหรับคนที่เขาใช้ใหม่เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีความแบบ turn pro แบบนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทุกคนที่จะทำได้เก่งแล้วก็เชี่ยวชาญในส่วนของ iPad นะครับ อย่างผมเนี่ยเล่น iPad มาไม่รู้กี่ปีนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำเร็วเท่าทำในโน้ตบุ๊กนะครับทำใน macbook อะไรอย่างนี้นะ macbook เนี่ยผมใช้เวลาในการเรียนรู้เนี่ยประมาณไม่เกิน สาม วันนะครับ ตอนที่ย้ายจาก Windows มาใช้ Mac เนี่ยนะครับสามวันนะครับในการปรับตัวในการใช้ Word ใช้ Excel นะครับหรือแม้แต่โปรแกรม Photoshop หรือว่า Premiere Pro เนี่ยนะครับก็การเล่นเบราว์เซอร์แล้วก็คีย์ลัดต่างๆอะไรเงี้ยนะครับมันเรียนรู้ได้ไม่เกิน สาม วันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น iPad เนี่ยด้วยความที่มันเป็นแท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตเนี่ยมันจะมีปุ่มคีย์ลัด แล้วก็ในเรื่องของปุ่มที่ซ่อนอะไรต่างๆนะนานาที่เป็นเมนูลัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่าง iPad เนี่ยกดเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมีเมนูแยกย่อยเข้ามาอีกนะครับซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากหน่อยนะครับในการที่จะเรียนรู้เนาะแล้วก็พวก Word พวก Excel อะไรเงี้ยนะครับเราเราเรียนมาตั้งแต่ประถมเนาะแล้วก็เรียนบนคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็การใช้คีย์ลัดอะไรเงี้ยใน Mac เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ Windows นะครับอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคีย์นะครับแต่ละคีย์ก็จะอาจจะมีแตกต่างกันไป แต่ว่ามันก็ยังคล้ายคลึงมากกว่าที่จะเอา iPad ไปเทียบกับคอมพิวเตอร์นะครับประมาณนั้นก็ตอบข้อนี้เลยว่า iPad เนี่ยจะยังไม่เทียบเท่ากับ macbook นะครับคือมันแบ่งคนละสายงานชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อาจทำ Presentation ไปนำเสนอลูกค้าบ่อยๆ แล้วก็ต้องการความสะดวกสบายในการพกพานะครับความคล่องแคล่วเนาะแล้วก็การแก้งานการที่จะต้องเช็คงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ iPad ก็จะตอบโจทย์กว่าด้วย หนึ่งคัดในเรื่องของขนาดนะครับที่สามารถพกพาใส่กระเป๋าได้ง่ายนะครับสองคือสามารถชาร์จได้ทุกที่นะครับแล้วก็สายชาร์จเนี่ยก็จะไม่ใหญ่เท่า macbook ด้วยนะครับสามก็คือว่าในเรื่องของการปลดล็อกแล้วก็ในเรื่องของการ ทำงานในการตอบแชท Swift App อะไรเงี้ยก็จะรวดเร็วกว่า macbook นะครับ อย่างของ macbook เนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของมันก็คือโน้ตบุ๊กอะนะเอาง่ายๆมันก็คือโน้ตบุ๊กมันอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ง่ายหน่อยแต่ว่ามันก็ยังไงก็ยังมันก็ยังอยู่ในระบบปฏิบัติการที่เป็นโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ ซึ่งต่อให้จะใช้เป็น สิบสาม นิ้วหรือ สิบห้า นิ้วก็ตามเนี่ยยังไงก็ไม่ได้คล่องแคล่วเท่ากับใช้ iPad Pro นะครับเพราะว่า iPad Pro เนี่ย สิบเอ็ด นิ้วนะครับยิ่ง iPad พวก iPad Air หรือว่า iPad Gen แปด อะไรเงี้ยนะครับหน้าจอขนาดอะไรเงี้ยมันก็จะเล็กลงไปอีกนะครับซึ่งมันก็จะทำงานได้สะดวกกว่านั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำในเรื่องของเอกสารนะอย่างการพิมพ์นะครับการที่ไม่ค่อยได้ move ไปไหนนะครับแต่ว่าทำงานสเกลที่ใหญ่ขึ้นต้องใช้ระบบปฏิบัติการที่เป็นเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็แอปอะไรเงี้ยที่มันอยู่บนพวกบนคอมบนอะไรเงี้ยนะครับ macbook ก็จะตอบโจทย์กว่าอย่าง Photoshop หรือว่า Lightroom เนี่ยนะครับในบน macbook เนี่ยนะครับกับใน iPad เนี่ยก็แตกต่างกันแล้วในเรื่องของเมนูเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเป็นบน macbook เนี่ยคุณจะสามารถใช้ฟังก์ชันได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของหน้าจออะไรเงี้ยคือเราไม่ไม่เถียงกันอยู่แล้วเพราะว่า iPad กับหน้าจอของ macbook เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแต่ว่าแค่ในเรื่องของ resolution เฉยๆนะครับถ้าไม่ได้เป็น iPad ตัว สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยนะครับที่ไม่ได้เป็น mini แอล อี ดี เนี่ยนะครับหน้าจอเอ่อของ macbook เนี่ยจะดีกว่าของ iPad Pro นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะถ้าเกิดว่าคุณใช้แอปนะครับในใน iPad เนี่ยนะครับคุณจะต้องซื้อนะครับต้องเสียตังค์เสียเงินนะครับเพื่อที่จะใช้ฟังก์ชันนะครับต่อให้เสียตังค์ไปแล้วเนี่ยฟังก์ชันหรือคีย์ลัดเนี่ยก็จะไม่ได้ครบเท่ากับใช้บน macbook นะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมใช้งานมาทั้งในเรื่องของ Lightroom Photoshop หรือแล้วก็ Premiere Pro ด้วย ถ้าถามว่าใน iPad เนี่ยตัดต่อได้เทียบเท่ากับ macbook ไหมผมก็ตอบว่าเออมันตัดต่อได้ได้เทียบเท่านะครับแล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะ render เร็วกว่าตัวของ macbook ด้วยนะครับด้วยความที่มันเป็นชิป เอ็ม วัน แล้วก็ในเรื่องของ RAM อะไรเงี้ยที่มัน storage มันค่อนข้างที่จะเสถียรกว่านะครับในในส่วนของ macbook อะไรอย่างนี้นะ iPad ก็จะทำทำได้ดีกว่านะครับในเรื่องของการตัดต่อ ซึ่งผมเคยเอาไปใช้ใน LumaFusion แล้วก็จะมีส่วนของอ่า Premiere Rush มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ iMovie อะไรเงี้ยผมก็เอาไปตัดต่อนะไฟล์ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับแล้วก็ไฟล์ โฟร์ เค เนี่ย render ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งมันก็จะใกล้เคียงกับตัวตัว macbook นะครับ ซึ่ง macbook เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นาทีนะครับ ด้วยความที่ macbook เนี่ยมันมันจะเป็นไฟล์ที่ตัวเต็มกว่านะครับ ตัวใหญ่กว่า แล้วก็มันจะมีในเรื่องของการระบบระบายความร้อนด้วย แล้วก็ระบบระบายการที่เป็น Mac Mac โอ เอส นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันเป็นชื่ออะไรเนาะ ก็มันก็ใน iPad จะ render เร็วกว่านะครับ แต่ว่าถ้าในเรื่องของความร้อนนะครับ ในเรื่องของการซ้อน layer เยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ตัว macbook ก็จะทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนกับเราเราเอาฟูดไปตัดในแท็บเล็ตใช่ปะมันก็ layer อะไรเงี้ยแรมอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยกว่าตัว macbook อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซื้อตัวแบบหนึ่งเทราไบต์อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น macbook เนี่ยแรมอย่างต่ำก็แปดกิกนะครับ ซึ่งมันก็จะมีพื้นที่แรมที่เพิ่มขึ้นมากกว่า แล้วก็สามารถทำได้หลาย layer มากกว่านั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการความคล่องแคล่วนะครับ ต้องการการที่ทำงานอะไรที่คุณต้องเช็คตลอดเวลาแบบ real time ขึ้นรถก็เช็ค ลงรถก็เช็ค กินข้าวนั่งเช็คได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องของการพกพาที่ต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาเนี่ย iPad ก็จะตอบโจทย์กว่า ซึ่งมันก็จะมีสายอาชีพหลายสายอาชีพนะที่เหมาะกับตัว iPad Pro ตัวนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น graphic design นะครับดีไซเนอร์นะครับหรือว่าเป็นพวกเช็คหุ้นนะครับพวกสต็อกอะไรต่างๆ นานาการตอบแชทลูกค้าอะไรเงี้ยพวกแม่ค้าพ่อค้าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเหมาะกับตัว iPad Pro มากกว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นงานที่เป็น station ขึ้นมาหน่อย งานที่เป็น production ขึ้นมาหน่อยนะครับไม่ได้ move อะไรบ่อยครั้งนะครับอาจจะมีแบบไปถ่ายนอกสตูบ้างในสตูบ้างอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ต้องการความเป็นมืออาชีพที่มากขึ้น แล้วก็ทำเป็น production เนี่ย macbook ก็จะตอบโจทย์กว่านะครับไม่ว่าจะเป็น editor นะครับช่างภาพนะครับหรือจะเป็นพวกพนักงานบัญชีนะครับหรือแม้แต่ตอบแชทบางคนก็ใช้ macbook ได้ถ้าเกิดว่าคุณคุณไม่ได้เป็นเจ้าของที่ต้องไปเช็คสต็อกอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะเป็นแค่ฝ่ายตอบแชทลูกค้าอะไรเงี้ยฝ่ายดูแลเพจอะไรเงี้ยนะครับตัว macbook ก็จะตอบโจทย์กว่าด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเนาะว่าอ่ะสำหรับคนที่นักศึกษานะครับแล้วก็นักเรียนเนี่ย iPad กับ macbook นะครับคือมันมันแทบจะฟันธงได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นนักเรียนที่มีฐานะร่ำรวยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คงจะต้องไปเลือก iPad อยู่แล้ว เพราะว่าตัว macbook เนี่ยนะครับ มันไม่จบแค่คุณซื้อมานะครับ คือคุณจะต้องมีในเรื่องของ accessory เพิ่มเติม แล้วก็ต้องดูด้วยว่าในระบบปฏิบัติการของ Mac เนี่ยนะครับ คุณสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปแล้วแล้วนานแล้วนะครับ ว่าพวกนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมันจะต้องอยู่ในสังคมนะครับทำงานเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็มีการ meeting ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ารอบตัวเราเนี่ยใช้ Windows หมดเลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับ ถ้าเกิดคุณทำงานคนเดียวอะไรแบบนี้มันมันสบายอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถใช้ device ของตัวเองได้ สามารถใช้พวกเบราว์เซอร์อะไรเงี้ยของตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำงานร่วมกับคนอื่นเมื่อไหร่เนี่ยเอาเอาอย่างง่ายๆเรื่องของ flash drive เนี่ยถ้าคุณเสียบแฟลชไดรฟ์ใน Mac นะครับ คุณจะไม่สามารถเอาแฟลชไดรฟ์ลงใน Windows ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเสียบแฟลชไดรฟ์ใน Windows คุณไม่สามารถเอามาต่อกับ Mac ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องพื้นฐานเบเบเลยที่ที่มันค่อนข้างที่จะหงุดหงิดแล้ว พูดแค่นี้ก็หงุดหงิดแล้ว แล้วนึกออกว่า แล้วถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่สเกลใหญ่กว่านี้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่าถ้าปรับตัวได้ ถ้าคุณรับมันได้ รักมันจริงเนี่ยนะครับ มันก็มันก็ทำได้นะครับ มันมันไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเอาในมุมของความคิดผมแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้ iPad ไปดีกว่า อย่าง iPad Gen แปด ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปถึงขั้น iPad Pro ก็ได้ iPad Gen แปด ราคาอยู่ที่หมื่นนิดๆ มี fast charge มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อ Apple Pencil อะไรเงี้ยมาใช้งานเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนแบบออนไลน์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Zoom นะครับ หรือว่าการที่อาจารย์สั่งงานที่ต้องทำลงใน Word อะไรเงี้ยนะครับ ก็มันก็จะสามารถทำได้นะครับ มันอาจจะมันดูอาจจะดูแบบว่าปรับตัวยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ iPad ในในการทำ Word เนาะ เพราะว่าปกติเราทำในคอมอะไรเงี้ย พวกการเรียงหน้า การเรียงย่อหน้า การใส่เทค การเลือกฟอนต์อะไรเงี้ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่าเราสามารถใช้เมาส์เนี่ยในการคลิกคลิกแล้วก็ย่อขยายมันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ใน iPad เนี่ย คุณจะต้องเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็น touch screen แทน ใช้ปากกาจิ้มบ้างหรือใช้นิ้วจิ้มบ้างนะครับ ซึ่งตัวอักษรอะไรเงี้ยก็ก็จะต้องมีการปรับตัวนิดนึงนะครับในการในการเรียนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อพวก PowerPoint อันเนี้ย iPad จะได้เปรียบกว่าโน้ตบุ๊กมากๆนะครับ เพราะว่าการการทำสไลด์การทำอะไรเงี้ยใน iPad คือลื่นมากนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอาเรียนออนไลน์แต่ว่าเวลาไป present อาจจะไป present ที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้เนาะเราก็สามารถใช้ iPad เนี่ยต่อเข้าทีวีหรือต่อเข้าโปรเจคเตอร์นะครับในการที่จะ present ได้เลยนะครับ ก็อาจจะทำให้อาจารย์ดูแบบอืมโอ้ดูแบบอุปกรณ์พร้อมอะไรเงี้ยอาจจะเพิ่มคะแนนให้ได้นะครับ เพราะว่าโรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมว่าหลายโรงเรียนก็อาจจะมีโปรเจคเตอร์แล้วก็ทีวีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าโรงเรียนไหนไม่มีอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถใช้ iPad ในการที่จะ AirDrop นะครับหรือว่าส่งสไลด์ให้กับเพื่อน ๆ ได้นะครับ แล้วก็สไลด์ใน iPad เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะดูง่ายนะครับ แล้วก็ขนาดอะไรเงี้ยมันก็จะรองรับในส่วนของสมาร์ทโฟนด้วยแล้วก็แท็บเล็ตอื่นๆด้วยที่เป็นแบบอาจจะเป็นของ Android หรือ Huawei อะไรเงี้ยนะครับก็ก็จะรองรับด้วยเหมือนกัน แล้วสำคัญคือเราก็ไม่ต้องพกโน้ตบุ๊กหนักๆไป แล้วก็ต้องพกอะแดปเตอร์ชาร์จไปตลอดเนอะปะคือโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับทุกวันนี้เนี่ยโน้ตบุ๊กคือต้องต้องเสียบชาร์จเหมือนคอมแล้วนะครับคือถ้าไม่มีสายเนี่ยก็คือเปิดไม่ติดนะครับใช่ไหมสำหรับคนที่แบบว่ามีโน้ตบุ๊กเนาะเราจะรู้กันดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น iPad คุณไม่ต้อง worry ขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอ่ะคุณจะไปแค่ present งานที่โรงเรียนเนาะแล้วก็กลับบ้านมาอะไรเงี้ยก็ชาร์จให้เต็มถึงร้อยแล้วก็ไม่ต้องเอาสายชาร์จไปก็ได้นะครับมันอยู่ได้เต็มวันอยู่แล้วนะครับสำหรับ iPad เนาะทีนี้ถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยคือผมก็จะไม่ฟันธงว่าเป็น iPad ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนผลพวกนักเรียนนะครับ เพราะว่านักศึกษาเนี่ยมันก็จะมีหลายคณะหลายสาขา มันแล้วแต่ความชอบของคนไปเนาะ แต่ว่าถ้าผมแนะนำนะครับ ถ้าสายไหนอย่างที่ผมบอกอะตัดต่อถ่ายภาพพวก cinema อะไรต่างๆ นานาเนี่ยที่เป็น graphic design design อะไรเงี้ยนะครับ ผมแนะนำให้ไปใช้ macbook ดีกว่าครับ macbook เนี่ยก็จะตอบโจทย์กว่าเพราะว่ามันก็จะเป็นงาน production ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็สเกลที่ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคณะอื่นนะครับที่เรียนตามสไลด์จดชีตถ่ายชีตอะไรเฉยๆอะไรเงี้ยตัว iPad ก็จะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าเวลาเราเรียนออนไลน์นะครับมันก็จะสามารถประหยัดพื้นที่ได้เยอะนะสำหรับการใช้ iPad แล้วก็สามารถเรียนได้ทุกที่ด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถแชร์ Hotspot นะครับในการแชร์เน็ตให้กับ iPad นะครับในการเรียนได้ด้วย แล้วก็สามารถจดสามารถ lecture ได้นะครับถ้าเป็นตัว macbook เนี่ยเราจะไม่สามารถ lecture ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีปากกานะครับผมถ้าจะไปพิมพ์เอาอะไรอย่างนี้ก็มันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับถ้าเป็นปากกาเนี่ยเราสามารถเขียนสามารถวาดได้เลยนะครับสามารถไฮไลท์ได้เลย มันก็จะตอบโจทย์กว่า ซึ่งมันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยแล้วแต่คนชอบนะครับทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าตัวไหนเนี่ยดีกว่ากันนะครับถ้ามองในแง่สเปคยังไง macbook ก็ยังดีกว่า ยังเหนือกว่าตัวตัวไอไอ iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับ แต่ว่าถามว่าตัวไหนเนี่ยมันมันดีกว่ากันในการใช้งานนะครับ อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันดีกว่ากันคนละแบบนะครับ ในส่วนของ iPad ก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมาในเรื่องของกล้องที่เป็น Ultra Wide ในกล้องหน้านะครับวิดีโอคอลก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะทำเลนส์ที่กว้างขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้ปรับปรุงในเรื่องของกล้องบ้างในเรื่องของไมค์บ้าง แล้วก็เห็นว่าหน้าจอก็เป็นหน้าจอเดิมอันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือส่วนตัวผมแล้วอะถ้า iPad ตัวไหนคุ้มค่าที่สุดนะ ผมว่าตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยคุ้มค่าที่สุดแล้วในการใช้งานนะครับ อย่างตัว สองพันสิบแปด หรือว่า สองพันยี่สิบ เนี่ยข้อติอย่างเดียวของมันเลยในเรื่องของกล้องหน้าครับที่ที่มันค่อนข้างที่จะแคบนะครับแต่ในตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมันมี Ultra Wide ในกล้องหน้านะครับแต่ผมไม่รู้ว่าถ้า call ใน ไลน์ วิดีโอคอลใน ไลน์ วิดีโอคอลในใน Zoom เนี่ยมันสามารถใช้ฟังก์ชัน Ultra Wide ได้ไหมแต่คือถ้าเป็น FaceTime เนี่ยใช้ได้อยู่แล้วนะครับว่าเออฟังก์ชันไอ้ Ultra Wide ของมันเนี่ยแต่ว่าในใน ไลน์ ใน Facebook ในวิดีโอคอล Messenger อะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าถ้าใครใช้ไอตัว iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่เนี่ยนะครับแล้วมันใช้ได้หรือไม่ได้ช่วยคอมเมนต์บอกผมในใต้คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งข้อติอย่างเดียวที่ iPad มีเสมอมาเลยนะครับก็คือเรื่องของกล้องหน้าที่มันค่อนข้างที่จะแคบนะครับแล้วนึกออกปะ iPad มันแบบอันบักเอฟอะอันเท่าช้างอะนะครับแล้วมันใหญ่มากแล้วคุณตั้งลงไปแล้วแบบกล้องมันแคบมากคุณก็จะต้องแบบถอยอีกอะไรเงี้ยมันก็ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็แก้มาแล้วนะครับซึ่งผมก็มองว่ามันก็ถือว่าดีนะครับถือว่า iPad มาได้ตรงจุดแล้วนะครับผมก็รอราคามันลงกว่านี้หน่อยนะครับก็อาจจะสอยมานะซึ่งผมก็มีทั้ง macbook นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสอย iPad มาก็จะได้ทำงานได้สะดวกมากขึ้นเพราะว่าก็จะมีงานหลายๆประเภทนะครับที่ใช้งานต่างกันนะในในส่วนนี้ก็สรุปโดยรวมแล้วนะครับทั้งนี้นั้นมันอยู่ที่สไตล์ของเราในการใช้งานนะครับอย่ารักพี่เสียดายน้องนะครับถ้าเกิดคุณมีเงินคุณซื้อสองอย่างไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณยังต้อง save เงินนะครับในเศรษฐกิจที่ห่วยๆแบบนี้นะครับในประเทศที่เน่าๆแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าให้ดูรีวิวหลายๆเจ้าประกอบการตัดสินใจในการซื้ออาจจะดูคลิปผมเพื่อเป็นมุมมองเป็นแนวคิดอาจจะคิดตามว่าเออแบบนี้ก็น่าจะใช่นะพี่เออแบบนี้ก็น่าจะดีนะแล้วถ้าเกิดว่าเราเอ็นเอียงไปทางไหนนะครับก็ไปดูรีวิวตัวจริงนะครับของแต่ละเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นช่องกูแซบหรือว่าจะเป็นช่อง Spin ไนน์ นะครับช่องพี่เฟื่องระดาอะไรได้หมดเลยแล้วแต่คุณจะชอบเลยนะครับพวกพี่ๆเขา professional กันอยู่แล้วนะครับก็ไปดูตัวจริงข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นประมาณเท่านี้นะสำหรับมุมมองที่ที่ผมคิดนะครับกับตัว MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับแล้วก็ตัว iPad Pro เอ็ม วัน นะครับก็เห็นมีหลายคนก็ค่อนข้างเถียงค่อนข้างเยอะนะครับว่าเออมันจะมาแทน macbook ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมว่ายังมันแทนกันไม่ได้นะครับแต่ว่าความแรงอาจจะมาเท่ากันแล้วนะครับเพราะว่าใช้ชิปตัวเดียวกันเนาะก็รอดูต่อไปในอนาคตนะครับใครจะไปรู้ว่า macbook อาจจะใช้ ห้าจี ได้หรืออาจจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะยังรักษาฐานลูกค้าของ macbook อยู่นะครับโอเคเอาไว้ที่เพียงนี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น fanboy ของต่างๆนานานะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับก็เอาไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมครับช่องนี้ช่องไลฟ์สไตล์นะครับไม่ได้ช่อง ไอ ที Review นะแต่ว่าถ้าอยากให้รีวิวอะไรตามความรู้สึกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้วิดีโอได้นะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ